ครับนี่คือแผงโซลาร์เซลล์ขนาดกำลังไฟฟ้า สามร้อย วัตต์จำนวน สี่ แผงนะครับ เรามาติดตั้งที่อำเภอซำสูงนะครับ โดยสูบน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ใช้ submerse ที่เป็นผลิตมาเพื่อ submerse แสงแดดจริงๆนะครับทำจากแสงแดดโดยเฉพาะนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับนั่นก็คือผู้ใหญ่จำนงเนาะผู้ใหญ่จำนง
ครับ
เดี๋ยวผมถามนิดนึงกับพี่ผู้ใหญ่อีกคนนึงแล้วก็ลุงที่ดูแลเรื่องการจัดการน้ำเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ระบบสูบน้ำตัวนี้ที่ทางกระทรวงพลังงานมาติดตั้งให้นะครับ
อ๋อ ถือว่า ถือว่าลดค่าใช้จ่ายครับ ลดค่าใช้จ่ายให้กับในเรื่องของค่าไฟ อ่า ได้หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ
สูบน้ำตัวนี้เราสูบขึ้นแท้งแท้งสูงนะครับ
ครับ
สูบขึ้นแท้งสูงก่อนแล้วเราก็จะปล่อยน้ำไปให้กับกลุ่มเกษตรกร
ครับ เพื่อให้น้ำจากที่สูงไหลลงที่ต่ำมัน
ทั้งหมดกี่ไร่ครับนี่ผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับ
ให้มัน ประมาณ
แปดสิบไร่ได้ไหมประมาณแปดสิบไร่ได้ไหม
ไร่พอดี ครับ ประมาณร้อย
อืม
หกสิบไร่
หกสิบไร่
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบกว่าแปลงนะในโซนนี้
อืม
มันมันมีสอง มีสอง
อืม
สองจุดที่
จริงๆเมื่อก่อนนี้เราเราเราใช้เรามีหอยโข่งตัวหนึ่งหรือสองตัวก็แล้วแต่เนาะที่เราใช้ อ่าเป็นระบบไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับ
มันเกิด ปัญหาคือเรื่องค่าใช้จ่ายไฟฟ้าสูง
ครับค่าใช้จ่ายไฟฟ้า
อืม ตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อใช้แสงแดด
ครับ
เนาะเราก็คงจะลดค่าใช้ค่าจ่ายไฟฟ้าได้เยอะเนาะ
ครับ ครับ เพราะช่วง
อ๋อ
ช่วงกลางวันนี่สิใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่าไอ้ระบบที่เพิ่นกระทรวงพลังงานเพิ่นเฮ็ดให้นี่ใช้ได้สองระบบ
อืม
อ่ากลางคืนภาคกลางคืนนี่ก็สิใช้ไฟ
อืม
เอ ซี ไฟ ไฟบ้านนะครับ
ครับครับ
ครับ ในการปั้นปั๊มน้ำขึ้นไป
อืม ใช่
ครับ
ก็อย่างน้อยเรากลางวันเราก็ได้ของฟรีมา
ครับ
ประมาณชั่วโมงละ ห้าพัน ลิตรก็ ประมาณวันละสาม สามหมื่นลิตรเนาะสามหมื่นลิตรที่ได้ของฟรีมา
ครับ ครับถ้า ถ้าแสงแดดออกเต็มก็ห้าพันลิตรต่อชั่วโมง
โดยใช้แสงแดด อืม ครับ ครับ เอาแล้วถ้าเกิดกระทรวงพลังงานแถมโครงการอีกหลายหลายโครงการจะดีไหมเนี่ย
โอ้ ถือว่าเป็น เอ่อ ความกรุณา <laughs> ความอย่างยิ่งยวด
<laughs> อ่า
ครับ เป็นพระคุณอย่างยิ่ง
ครับนี่ก็เป็นผู้ใหญ่จำนงแล้วก็พี่ผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆเคียงกันนะครับ
นะครับครอบครัว ครับผม ครับ ครับอ่าสวนนี้ใช้เป็น
แล้วลุง ครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้สองหมู่บ้านร่วมกัน เป็นกิจกรรมในสวนนะครับ
อ๋อครับผม ครับครับครับ
หมู่ที่สามที่สี่
ครับไอ้ที่เห็นผมเห็นอยู่ทางหน้านั่นก็คือพวกแปลงแปลงเกษตรเนาะแปลงผักการเกษตรทั้งหมด
แปลงผักครับ อ่า ฤดูนี้ อ่า เพิ่นสิ ส่วนใหญ่ไทสวนชาวนาก็เป็นชาวนานะครับ ไปลงไร่ลงนา
ครับ
อ่า ส่วนใหญ่ฤดูหนาวเพิ่นสิหลังเก็บเกี่ยวนะครับ เพิ่นสิขึ้นสวนหมดครับ
อืม ประโยชน์ที่ได้รับน่าจะ
ของหมู่บ้าน
ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ช่วยให้เกษตรกรได้มีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะเพราะค่าไฟฟ้ามันจะลดลงมานะครับ
ครับ ครับ
มีอะไรฝากบอกถึงทางด้านพลังงานจังหวัดบ้าง
ก็ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทาง เอ่อ สำนักงานพลังงานจังหวัดนะครับ ที่ ที่เห็นความสำคัญในเรื่องของ
ครับผม
เอ่อ เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะ ตามแนวพระราชดำริของในหลวง
ครับผมครับผมครับผมต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่จำนงแล้วก็พี่ผู้ใหญ่คนแล้วก็ลุงด้วยเนาะที่
ไม่ว่า ครับ ผู้ใหญ่ศิริยนต์
อ่าผู้ใหญ่ชริยนต์แล้วก็ลุงลุงสิทธิ์เนาะ
ครับ ครับผม
อ่าขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ